ริ่มดอกแรกกันเลยพี่น้อง เข้าป่าเอาชีวิตรอดต้องได้ ต้องหากินต้องได้ อยู่โพนก็เอาพี่น้องผม จวด หาอุปกรณ์ก่อน ไล่กบน้อยว่างหันบ่ทัน ไล่กบน้อยบ่ทัน ไป อยู่ถงเฮามีหยัง อยู่ถงเฮามีกบน้อยตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง เห็ดสิมุ่นบ่พี่น้องว่า ไป ลุย อย่างบ่ย่อบ่ท้อพี่น้องผม ต่อกับบ่าวมีแล้ว คือบริเวณข้างหน้านี่เว้ามากับขนลุก สาธุ สาธุ ลูกหลานขออนุญาตบาดคำเด้อ สาธุเด้อ ไป เป็นผีป่าช้าเด็กน้อย แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาถาม เอาเว้าไปขนคิงลุกไป มีคอมเมนต์เข้ามาถามผีป่าช้าเด็กน้อยคือหยัง ก็คือยามเพิ่นเอาเด็กน้อยมา เพิ่น กูเว้าเรื่องนี้เฮ็ดหยังวะ เอาสาธุอย่าว่ากันเด้อ ลูกหลานมาดีมาหาเก็บเห็ดให้ลูกหลานมันหมานเด้อ เอา ก็คือเพิ่นบ่เผา เพิ่นฝังนะ เอาง่ายๆ ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ที่เห็นหลักอยู่นี่ กะร่างเด็กน้อยก็อยู่ทางใต้ แล้วเพิ่นก็ฝัง เท่านั้นเอง ถามว่าย้านบ่ โคตรย้านน่ะตอนนี้ แต่ก็อยากได้เห็ด อยากได้เห็ดนำ ย้านนำ ไป ไปด้วยความตาย้านของเฮานั่นล่ะ ย้านก็ไปคือเก่า แต่เก่ามันต้องทางนี้นะ น้ำก็อ้อเจาะแอะแจะอยู่ดีพี่น้อง มันสิเกิดบ่ล่ะ มันฝนมาล่ะ อ๋อ บ่มีกบใหญ่บ่ ไป บ่าวมีสิพาไปเรื่อยย่างเลี่ยงๆ จักชั่วโมงหนึ่ง คันบ่หลงป่าก่อนเด้อครับเด้อ คันบ่หลงป่าก่อนนี่ก็แสดงว่าเฮาก็สิได้ออก ตามที่เฮาว่ากันไว้ว่าชั่วโมงหนึ่ง แต่คันเฮาหลงป่าก็ต้องท่าสอดแจ้ง จั่งสิไปต่อมาต่อได้ เอา จวดจัดไป โอ้ย คือจะใส่เบ็ดกบดีแท้ ขออภัยครับ มันบ่เกิดแล้วบ่าวมีว่า เพราะหยัง เพราะน้ำมันหลายแล้ว อากาศมันเย็น คันมันฮ้อนอีกจักสองสามมื้อนี่เกิดพี่น้อง คันอากาศฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนจักสองสามมื้อนี่บ่าวมีว่าเกิด เฮาสิ โอ้ ใส่ๆ ก็มีแต่น้ำตัวนี้ เกิดบ่ นั่นเด้ อีหยังนั่น นี่เด้ นี่พี่น้อง อีหยังพี่น้องว่า โอ้ เฒ่าอยู่ โอ้ย มุ่นเบิด เห็ดเต้นตำเห็ดมุ่นเบิด โอ้ เอาได้บ่พี่น้อง เอาส่วนตัวบ่าวมีว่า ให้มันเป็นเชื้อจากป่า ผู้ลางคนเพิ่นก็เอา เฮาให้มันเป็นเชื้อต่อซะ เฒ่าแล้ว โอ้ย ที่เด็ดพี่น้อง พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่ พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่ ที่เด็ด ที่เด็ดจากป่า ผู้ลางคนเขาเอาไปกินมันแม่นบ่ล่ะ มันกินได้หรือบ่ได้ล่ะพี่น้อง มันกินได้หรือบ่ได้นี่ ถ้ากินบ่ได้อย่าเอาเด้อครับเด้อ เอ๊ะ ไปใส่เบิดน้อเห็ดนี่ มา ดอกนี้เอาได้บ่ ดอกนี้เอาได้บ่ เอ้า โอ้ เสียสละ อุ้ย เจอของดี พี่น้องว่าหยังนั่น เจอของดี เจอของดีสุดๆ เพิ่นว่ากินได้แม่นบ่ หรือจั่งใด ผู้ลางคนก็ว่ากินได้ ผู้ลางคนก็ว่ากินบ่ได้เด้ จั่งใดดี แต่ว่ามันเป็นเห็ดเผิ้ง 100 เปอร์เซ็นต์ เห็นบ่เห็ดเผิ้ง ผู้ลางคนก็ว่าเห็ดเผิ้งทุกชนิดกินได้ ผู้ลางคนก็ว่ามันเบี้ย จักว่ามีสิเชื่อไผ เอาไปก่อนให้ผู้เฒ่าเพิ่นเลือกออก เอา อุ้ย มาเจอสองดอกซ้อนๆ แก้ว แก้วอะ แก้วอะ ค่อยๆ เปิด อุ้ย เห็ดกอของแท้ เป็นจั่งใดแก้ว แก้ว เฮ้ย ขออีกจัก เอา ขออีกบ่หลาย ขออีก 100 ดอกไป ได้บ่ 100 ดอกได้บ่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง เกิดมาแล้ว เอ๊ะ ตอนนี้น่าจะเบี้ยแท้ น่าจะเห็ดเบี้ยของแท้ มียางพร้อมพี่น้อง มียางพร้อม ค่อยย่างเฮา บ่าวมีว่าค่อยย่างซะ เหม็นอีหยังวะ เหม็นขี้บ่ฮึ ค่อยๆ ย่างพี่น้องผม จังหวะได้มันสิได้ดอก จังหวะดวงดี จังหวะฟลุกมันก็ต้องมีต้องมาบ้างล่ะคน มันธรรมดาตัว อึดแน่อยู่ตัว เอาละ จั่งใดเฮาก็สิค่อยย่างเอา ลูกก็ อุ้ย เคยเห็นบ่ แบบนี้เคยเห็นบ่ เกิดอยู่เทิงกกไม้ เกิดอยู่เทิงกกไม้ ผู้ใดพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คันแม่นคน คันแม่นคน เฮาถามตรงปาก คันแม่นคน เฮาถามตรงปาก เออ นั่น บ่ปาก เอาอีกแล้ว คันแม่นคนเฮาถามตรงปาก เพราะว่าธรรมชาติของป่าเห็ดคือมารยาทของป่าเห็ดตรงปาก อันนี้บ่ปากสองเที่ยละ สองเที่ยละ เป็นแสงแมบๆ แล้วก็ไปเลย ใส่ละ เห็นบ่ นั่น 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 แดงวาบๆ อยู่นั่น แดงวาบๆ อยู่นั่น เอาอีกแล้วกู พี่น้องเห็นนำกันอยู่เนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาถามบ่ปาก สิ่งที่เฮามีตอนนี้บ่ได้มีหยังหลาย มีแค่พระอีโต้อันเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องวัดกัน คันแม่นสิ่งบ่ดีก็ได้ คันแม่นสิ่งดีก็ว่ากัน คันแม่นสิ่งบ่ดีก็พระอีโต้ด้ามเดียว สู้ อย่าว่าบ่สู้เลยพี่น้อง เราถอยบ่ได้ เฮามาหาอยากหากิน เฮามาหาอยากหากินพี่น้องผม ถอยบ่ได้ ขออภัยครับ บ่มีมือปิด ขออภัยหลายๆ พี่น้อง อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิดเด้อครับเด้อ อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิด มันแวบๆ ไปไสละวังหัน มันแวบๆ ไปไสวังหัน คันสินำก็เสียเวลาเก็บเห็ดพี่น้อง แวบๆ มาหายไปเลยไหม มันคือกล้าหายวะ หึ มันคือกล้าหายไปจากบ่าวมี โอ้ จุ่มน้อยๆ เริ่มเกิดอีกแล้ว พี่น้องเห็นนำกันยืนบ่ วังหันแดงวาบวาบ มา เฮาย่างลัดเลย อุ้ย เผิ้ง เผิ้ง เผิ้งดินี่ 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 นั่น เผิ้ง พี่น้องจำไว้ว่าอย่างหนึ่ง สิ่งที่เฮ็ดให้เฮาย้านที่สุดก็คือขวัญเฮา ใจเฮานั่นล่ะ พอใจเฮาย้านแล้ว มันบ่อยู่กับร่องกับรอย มันมีแต่อยากแล่น เพราะมันนี้อยากแล่น บ่าวมีแนะนำหนึ่งว่า อย่าย้านอีหยัง ย้านอันนั้นอันนี้ ย้านแสงอันนั้นนี่ แล่นใส่เลย แล่นใส่เลย คันพี่น้องแล่นหนีสิบ่ได้เซาแล่นจักเทื่อ แต่คันพี่น้องแล่นใส่ พี่น้องสิฮู้ว่ามันคืออีหยัง จำไว้นะครับนะ แต่ว่าก็น้อยคนนี่ล่ะคิดได้ เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง ไอ้คำว่าแล่นใส่นี่ งาม เฮามาหาอยากหากิน บ่ได้มามีเรื่องกับผู้ใดกะสู้เอาตั๊ว สู้เอา เนี่ย บ่าวมีพยายามย่างใส่หั่นล่ะ บางหัน ย่างใส่แสงบางหันเนี่ย จริงๆ หลงทางมาแล้วเด้นี่ แต่ว่าคัน นี่ย่างมาหาเพิ่นเด้นี่ คนก็คนนั่นล่ะพี่น้อง คันบ่แม่นคนก็เป็นคนคือเก่านั่นล่ะ หลงเข้ามาจริงๆ ทางข้างหน้าบ่าวมี คันเดาบ่ผิดสิเป็นผีป่าช้าเนาะครับเนาะ แต่กะผีป่าช้าใหญ่ แต่กะสิเฮ็ดจั่งใดได้ ใจมันมาแล้ว โอ้ย แตกพัง ใจมันมาแล้ว ใจมันพามา หยุดบ่ได้ ถอยหลังหกล้ม ถอยหลังหกล้ม แก้ว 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 ถอยหลังหกล้มพี่น้องผม คนจั่งบ่าวมี คนจั่งบ่าวมี โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว แม่นบ่เลย แม่นอยู่ตัวเอาสีนี่เนาะพี่น้อง นั่น บ่าวมีว่าเลิกเข้ามาแนวนี้ มันเป็นแปลกๆ แล้ว มันเป็นแปลกๆ แล้ว วงการเก็บเห็ดเพิ่นว่าอ่อนแอก็แพ้ไปว่าซั่น บ่ยอมอ่อนแอวะ ย่างใส่อย่างเดียว ย่างใส่อย่างเดียวเฮา มาอ่อนแอจั่งใด พู้น ชีวิตทางหลังยังถ่า ยังหวังรอคอย ความอยู่รอดของเฮาอยู่ นี่แหละคำว่าการหาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัว มันมีเหตุด้วยเช่นนี้เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเจ้าของได้กินแล้ว มันสิแล้วไปเด้พี่น้อง มันก็ต้องมีคนทางหลังเขาถ่ากินนำเฮาคือกัน แล้วแม่นเดี๋ยวนี้ข้อยเก็บเห็ดกินได้หรือเห็ดตายเบี้ยได้อยู่นี่ ขออภัยครับ มันมาป่าที่เฮาฮู้ว่าเฮาคุ้นเคยบ่คุ้นเคยเนาะครับเนาะ เฮาฮู้ว่าเฮาคุ้นเคยบ่คุ้นเคย นี่ย่างนำลายเก่าขึ้นมา ออกมาทางนี้ อีหยังเนาะบาด ออกมาสอดหม่องนี้ ปั๊บ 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 คันเดาบ่ผิดหลักก็สิอยู่แถวนี้ ถ้าเบิ่งเด้อย่างไปย่างมาพ้อหลักเด้บาด ถ้าเบิ่งเด้อ พ้อหลักสะก่อน คือจั่งมีแนวนำพาให้เฮามาหาหลักสะก่อนได้ โอ้ย เฒ่าเอาไปถิ่ม อ้าว ดอกนี้พอได้ โอ้ย ดอกน้อยๆ นี่ เอา จริงๆ บ่เอาละ ปกไว้ เอา สุดท้ายแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ่มีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ